ครับสวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกัน ผมได้นำเอาสาระความรู้นะครับในเรื่องของข้อแตกต่างของการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และเบี้ยความพิการมาพูดคุยกันนะครับ ซึ่งผมได้สรุปมา 5 ข้อด้วยกัน ซึ่งมีความแตกต่างกันนะครับ บางครั้งเนี่ยผู้พิการเองหรือผู้สูงอายุก็ดีเนี่ยนะครับ ก็สับสนนะครับจำสับสนทำให้เราเนี่ยเสียสิทธิ์ในการลงทะเบียนรับเงินไปนะครับ เพราะฉะนั้นใน 5 ความแตกต่างมีอะไรบ้าง ลองมาดูกันนะครับ หนึ่งก็คือในเรื่องของการลงทะเบียนเนี่ยถ้าเป็นการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับเขาจะเปิดรับลงทะเบียนในแต่ละปีงบประมาณ และมีกำหนดระยะเวลาในการลงทะเบียนนะครับ ซึ่งลงทะเบียนแล้วเนี่ยยังไม่ได้รับเงินทันทีนะครับ เช่น ลงทะเบียนในปีงบประมาณ 2564 ก็จะไปรับเงินในปีงบประมาณ 2565 แต่ในเรื่องของเบี้ยความพิการหรือเบี้ยยังชีพของคนพิการเนี่ยนะครับ รับลงทะเบียนตลอดทั้งปีนะครับ เมื่อลงทะเบียนแล้วเนี่ย ท่านจะได้รับเงินในเดือนถัดไปทันทีนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผู้พิการลงทะเบียนในเดือนมกราคม ก็จะได้รับเงินในเดือนถัดไปก็คือเดือนกุมภาพันธ์เลยนะครับ นี่คือความแตกต่างของการลงทะเบียนรับเงินนะครับ ในข้อที่ 2 ก็คือกรณีที่ย้ายที่อยู่เนี่ยถ้าเป็นผู้พิการนะครับ ย้ายที่อยู่โดยย้ายทะเบียนบ้านไปอยู่อีกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอีกแห่งหนึ่งนะครับ เมื่อลงทะเบียนแล้วนะครับ ท่านจะได้รับเงินในเดือนถัดไปเลยนะครับ แตกต่างกับผู้สูงอายุ ซึ่งเมื่อย้ายที่อยู่ท่านไปลงทะเบียนที่ใหม่ แต่ท่านยังได้รับเงินจากที่เดิมไปก่อน จนสิ้นปีงบประมาณจึงจะเริ่มรับจากที่ใหม่ในต้นปีงบประมาณใหม่นะครับ นี่ก็คือความแตกต่างในกรณีที่ย้ายที่อยู่ผู้พิการเนี่ยจะได้รับเงินในเดือนถัดไปเลยนะครับ ต่อมาในข้อที่ 3 ก็คืออัตราเบี้ยความพิการกับเบี้ยยังชีพ อัตราเบี้ยความพิการโดยปกติทั่วไปเนี่ยนะครับ ยังได้รับอยู่ที่ 800 บาทต่อเดือนนะครับ ยกเว้นนะครับ ยกเว้น ผู้พิการที่อายุต่ำกว่า 18 ปี จะได้รับ 1,000 บาท และผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับ 1,000 บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นผู้สูงอายุยังได้รับเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเป็นแบบขั้นบันไดก็คือ 600 700 800 และ 1,000 บาทนะครับ ต่อมาในข้อที่ 4 นะครับ ในเรื่องของรายได้นะครับเขากำหนดไว้ว่าผู้สูงอายุเนี่ยถ้าจะลงทะเบียนได้ จะต้องไม่ได้เป็นข้าราชการ ไม่ได้มีบำนาญไม่ได้มีค่าตอบแทนรายได้ประจำจากภาครัฐนะครับ แต่ในส่วนของผู้พิการนะครับ ผู้พิการถึงแม้จะเป็นข้าราชการบำนาญก็สามารถลงทะเบียนรับเงินเบี้ยความพิการได้นะครับ ต่อมาข้อแตกต่างในข้อที่ 5 นะครับ ข้อที่ 5 ผู้สูงอายุที่จะลงทะเบียนได้เนี่ยจะต้องมีอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์นะครับ จึงจะมีสิทธิ์ในการรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ แต่ถ้าเป็นคนพิการไม่จำกัดอายุนะครับ เป็นคนพิการอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ ถ้ามีบัตรประจำตัวคนพิการสามารถลงทะเบียนรับเงินได้เลย ไม่ต้องจำกัดอายุนะครับ ว่าจะต้อง 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และนี่คือใน 5 ความแตกต่างของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และเบี้ยความพิการนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ผู้สูงอายุและคนพิการนะครับ เมื่อทราบตรงนี้แล้วนะครับ ท่านก็ดำเนินการในสิทธิของท่านให้ถูกต้องนะครับ เพราะว่าหลายท่านมีความสับสน และก็อาจจะทำให้เราเสียสิทธิ์ตรงนี้ไปได้นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสาร และเรียนรู้สาระดีๆ ในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ